สวัสดีครับ ผมอาจารย์เสียงสวรรค์ ขออนุญาตชวนท่านมาเข้าร่วมพิธีสืบชะตาบนวิหารคำวัดศรีสุพรรณนะครับ พิธีสืบชะตาอย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เราตรงบริเวณนี้เราเรียกว่าโขงสืบชะตา หรือเครื่องครัวสืบชะตา ซึ่งเป็นความเชื่อของชาวล้านนาที่มีมาตั้งแต่โบราณกาลนะครับ ก็จะมีตุงร้อยแปดนะครับ แล้วก็มีหม้อเงินหม้อคำซึ่งชาวล้านนามีความเชื่อว่านะครับ พิธีนี้เนี่ยจะช่วยสืบก็คือทำให้อายุเรายืนยาว ชะตาก็คือชะตาชีวิต หรือพูดแบบง่ายๆก็คือทำให้ชีวิตมีอายุยืนยาว พิธีนี้จะทำกันอยู่ทั้งหมดสามพิธี ก็คือพิธีสืบชะตาบุคคล เช่นไม่สบาย หรือได้รับการบรรจุทำงานหรือเลื่อนขั้นในตำแหน่งใหม่ หรือขึ้นบ้านใหม่ อันนี้เราเรียกว่าเป็นพิธีสืบชะตาบุคคล อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นพิธีสืบชะตาหมู่บ้าน คือทั้งหมู่บ้านเลยก็ปีหนึ่งทำแค่ครั้งหนึ่ง และสำคัญก็คือพิธีสืบชะตาเมืองนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ ก็หลังจากที่ใส่ขันดอกอินทขีลช่วงเดือนมิถุนายน ก็จะมีพิธีสืบชะตาโดยทั้งหมดสิบจุดนะครับ ก็คือสถานที่สำคัญอันมีประตูเมืองห้าประตู แล้วก็แจ่งเมืองหรือมุมเมืองอีกสี่ แล้วก็บวกอีกอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับ ที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานอยู่นะครับ เมื่อได้เวลาแล้วก็จะจุดพลุนะครับ แล้วก็ทั้งสิบจุดก็จะทำพิธีพร้อมกัน ถือว่าใครได้เข้าร่วมพิธีสืบชะตาก็จะมีอายุ วรรณะสุขะพละ มีความเป็นมงคลนั่นเอง อย่ามัวแต่ฟังแล้วก็คิดนะครับ แวะมาสักนิดมาสืบชะตาที่วัดศรีสุพรรณบนวิหารคำแห่งนี้นะครับ